ครับพี่น้องอยู่กับช่องเงาะน้อยลำเพื่อน Official ครับมื้อนี้นะครับผม ผมมาพ้อทีมงานหนึ่งพี่น้อง ที่แบบ <coughs> มีแต่หน้าตาหล่อๆครับ พี่น้อง มีแต่แบบ มีแต่ผู้หล่อๆเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปสัมภาษณ์ว่า เขาเจ้าชื่ออิหยังเนี่ย นะครับ ผม ว่าเขาเจ้าชื่ออิหยังเนี่ยเขาเจ้ามาจากไหนเป็นคนจังหวัดใด นะครับผม ได้ยินเพิ่นว่า ทีมงานนี้ทีมงานน้ำบ่อาบ มันสิแม่นความเพิ่นว่าบ่ แต่ว่ามีแต่ผู้หน้าตาดีๆครับ เอ้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ้ายชื่อว่าหยังก่อน
แองกี้ครับ
แองกี้เออแองกี้ โอ้สวัสดีครับผม โอ้ หยอกหยอกหยอกอ้ายชื่อว่าหยังก่อน
ชื่อบ่าวฮึ่งครับ
บ่าวฮืน
ครับผม
โอ้นี่ครับบ่าวฮืนครับพี่น้องครับเบิ่งแต่หน้าตาเพิ่นเบิ่งเบิ่ง เอาไม้กันนะเอาไม้กันนะ
เอาล่ะ
บ่เอาไม้กันนะเอาไม้กันนะยิ้มยิ้มยิ้ม นี่ พี่น้อง อันนี้อันนี้อ้ายหยังก่อนเนี่ย
บ่าวหอ
บ่าวเหาะ
บ่าวหอ
บ่าวเหาะ
หออย่างเดียว
เหาะอย่างเดียว
สวัสดีครับ
บ่าวฮืนครับนี่ครับ
บ่ครับบ่าวเหินครับ
อ๋อบ่าวเหือนอ๋อ นี่ครับมีแต่ผู้หน้าตาดีเลยเอ้า
อันนั้นบ่าวเท้ามันบ่อันนี้บ่าวตีนนี่
<coughs> เดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์หน่อย นี่แม่นบ่ไอ้แง่
ว่า แม่น
นี่แหละ
สัมผัสว่า
ทีมงานจูดี้ไล เป็นมาจังได
<laughs>
เป็นเป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ทีมทีมงานนี่ตั้งตั้งขึ้นมาแบบ จังได เกิดเกิดหยังขึ้นจังมาจังไดมาไล่จังซี่
เกิดหยังขึ้นดิ
ครับ
มันก็เกิดจากหลายหลายอย่างอยู่
หลายอย่างแม่นบ่ครับ
เออหลายอย่างหลายอย่าง
หลายอย่าง
เริ่มต้นก็ หา
เออเออเริ่มต้นเริ่มต้นอ่าเริ่มต้น
หาถ่าย
อืม
หมอลำถ่ายหยังไปจั่งซี้ล่ะ
อ๋อ จั่งได้มาร่วมกัน
รวมตัวกันขึ้นมา
อืม จนจนกลายมาเป็นทีมจูดี้จูดี้ไล
เออเออเออ
อ๋อ
อันนี้เสือเอามาจากไสครับเสือ
เชื่อ
<laughs> ยูทูบ
แต่แต่ว่าแต่ว่าผมอยากได้อยู่เดะครับ
อยากได้
อยากได้หยังครับ
บัดนี้ตัวละสองร้อยห้าสิบเด้อนี่อยากได้
อยากอยากได้สีนี้ครับ อยากได้สีนี้
อยากได้ตัวละสองร้อยห้าสิบเด้อบัดนี้
ไปเอามาเดี๋ยวนี้เลย
เออเอาวะ
เอา
เอาบ่ครับ เอาใส่ได้ครับ
นะครับคนมาปล้นเสื้อเมื่อวาน
เอาเอาใส่ได้ครับ
เอาห้าหกครับ
ห้าหก
ครับผม
วันนี้สามสิบแปด
สามแปด
<laughs> ครับ
ทีมหืนเนี่ยครับนี่ บ่บ่แม่นทีมว่าทีมหืนเนี่ยบ่แม่นทีมจูดี้ไลครับ นี่ครับหัวหน้าโจกครับ แม่นบ่
บ่แม่นหัวตะปู
หัวตะโป
หัวตะปูครับ
มันคือหยังหัวตะปูนี่ มันคือหยังหัวตะปู
บ่
หัวตะปูคือ
บ่แม่นผู้นี้บ่ ผู้นี้ผู้ผู้สาวหลายเด้อเนาะ
โอ้ยว่าไปเนาะ
ผู้รอก็
อะไร
บ่มีดอก
บ่าวผู้บ่าวแองกี้ อ่ะ บ่าวหืน บ่าวเหือน
บาวตีนครับ
มาตีน
บ่าวตี บ่าวตีน
สัมผัสมาตีนนะสัมผัส
ได้กัน
บาวตีนครับบาวตีน
มาตีนเลย
เออเดี๋ยวผมผมขอถามทีละคนก่อนอ่ะไอไอมาไอมาจากจังหวัดใด
อยู่เป็นคนสารคามเลยครับ
คนสารคามบ้านใดครับ
แม่น อยู่บ้านหนองขัวครับ
บ้านหัวขัว
บันหัวขัวหรือบันหัวคุ้ย
<laughs> อำเภอสารคาม
เอาเบอร์
<laughs>
เพื่อกันทะละ อำเภอกันทะลักแม่น
อ๋อเมืองกันทะลักจังหวัดสารคามเนาะ
แม่นครับ
เอา บ่าวเฮือน
ครับผม
เป็นคนจังหวัดใดครับ
จังหวัดยโสครับ
คนยโส
ครับผม
คือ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 ได้มาทางสารคาม ไอ้ครับ
อันบ้านยาอยู่นี่ครับบ้านใหญ่
บ้านอ๋อมันได้อยู่นี่ก็เลยได้มาร่วมตัวกันกับหมู่ไอ้
แม่นครับ
อืม อยู่ ยโสธรนี่อยู่ อำเภอใด
อำเภอมหาครับ
มาหิง
มา
ใช่ครับ
โอ้ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ เอาผู้นี้เดี๋ยวไปเลย
อยู่ คนทุกหม่อง
คนถูกหมองเนี่ยเอาเราดิพี่น้อง
เออ คนทุกหม่อง
เอาเอาเอา
อืม
เอาเอาช้าลายไป <laughs> เดี๋ยว
สาระเร็ว
เออ
เป็นคนทุกที่และคนทุกหม่อง
คนทุกที่ อ๋อคนทุกหมอง
เออ
อืมเอา ว่าตีนเลย
โกนดูครับ
อยู่ไสก่อน
โกนดูครับ
กวนดู
วันนี้เป็นกระรอก
แม่นครับ
นอนกลน
บ่ได้สาระอิหยังเลยครับพี่น้องครับมาอยู่นี่
มันเป็นกระรอก
อืม
ไม่จากโกนดูครับ
มันนอนกลน
ฮอดกวน
อืม มันกลนออกๆเลยโกนไหม
กวนไหม
โกน
เออ
อืม
ดูครับโกนดู ลูกโกนดูครับ
ไปจังหวัดละ
พอโกนย่าง
มีสำนีมันบ่นี่ทีมงานสี่คน
อยู่ในรถเด็นอนอยู่ในรถ
ทึ่งรถอีกครับนอนอยู่ในรถครับอัพ
ไปโซเฟอร์มันบ่
อัพอัพงานอัพงาน
โชเฟอร์เขาขับรถ
นอนอัพงาน
อ๋อ โอ้ไอโอ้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 
เออสู้กับเจ้าของไหม
แล้วแล้วนอนในรถบ่
แม่นครับไปบ่อัพงานครับอัพงาน
ไปเลย
เอา
มาครับ เดี๋ยวนะครับ สัมผัส มานะ สิสิบ่รบบ่บ่รบกวนมันตัว
นอนครับนอน
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิว่าหยังก่อน
คือจานออฟครับ
พี่ออฟพี่ออฟ
ครับนี่เนี่ย
นี่โคตรรอว่ะ พี่น้องมึง ปาด เปิดเลยครับเปิดเลยเปิดเลย พี่สิเมื่อยเลยครับ นี่ผู้หญิงครับ นี่ครับผม เมื่อยบ่อาจารย์ เมื่อยอยู่เนาะ อันนี้อาจารย์อาจารย์โอม อันนี้อาจารย์ออฟแม่นบ่
จารย์จารย์โอวารีศิลป์นี่บ่ อั่น ราศีซ้อ
อ๋อ นี่แหละขนาดนอนผมก็ตื่นยังเล่นได้ ป๊าดพวกพี่น้องมึงเบิ่งเพิ่นทำงานป๊าดทำงานแบบรับค่าจอเลยครับ แล้วก็อ้าปากค้างพร้อมครับ
นี่ไปลง YouTube ครับ
อ๋อมันจะลง YouTube เนาะ
แม่นครับ ก็จะลง YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
อ๋อ
ก็เลยเฮ็ดงานต่องานครับ บ่ซั้นเดี๋ยวบ่ทันกระแสครับ
อืม
อิหยังกูวะ
เอาเอาเอาเป็นกำลังใจให้ทีมงานจูดีไลนะครับผม
ข้างหลังมัน
นะครับผม
สองร้อยห้าสิบครับเสือ
ครับผมก็นี่นะครับ <coughs> เอามาอีกตัวเนี่ย
เอาเจ็ดตัวครับ
เอาตัวหนึ่ง
ใช่ใช่เลยครับ
เอ็ม เอ็ม โอ้พ่อละเฮือให้ใช้สีเดียวให้มันคุ้มกัน
เออหลังหันปะ
อ่ะปิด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 
เอ้ยบอกสัมผัสหลังหัน
ไปใช่ก่อน
หลังหันหลังหัน
ไปไปหาเบา เบาเบาหืนเอ้ย เบาแองจี้ก่อน เดี๋ยว มาถ่ายมาถ่ายภาพร่วมกัน
ให้ภาพร่วมบ่
เออนั่งนั่งในนี่นั่งในนี่ ข่อยสิข่อยสิเป็นคนวุ่นวายมากเลย
มันต้องหูตัวป่ะครับ
<laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูปไปถ่ายรูปไงเฮียหน้าปก
มันต้องหูตัวครับ
เฮียหน้าปก เดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเค ข้างกันไปเสียต่อนี่
ฮะ
ข้างกันไปเสียต่อ
ไปว่าสิไปร้านค้าข้าว
อ๋อมันราคาจะเข้าเนาะ
ลูกเจ้าสัวเด้
ลูกเจ้าสัว
แม่น ลูกเจ้าสัวแม่นลูกเจ้าสัว
เอาเอา เจ้าสัว โอ้สำนีก็เอาเอาเอาครับเอาเอา
แนะนำวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอกันไหมครับเดี๋ยวพอกันไหม
แนะนำวะ
พอกันไหมครับ
ครับครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ไว้สำนี้ครับผมกับทีมงานจูดีไลครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวจะมาพอกันไหมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานจูดีไลน้ำกันแล้วกันครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ เอาไว้สำนี้ครับพี่น้องครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ